สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีอีกแล้วนะครับ อ้าว ดูบอนสีกันนะครับ วันนี้ตื่นเช้ามาก็ อากาศสดใสนะครับ เรามาชมบอนสีกันนะครับ โอ้อันนี้ใบช้ำน้ำนะครับ เดี๋ยวรอเขาทิ้งใบแล้วเราค่อยตัดนะครับ อือหือนี่ครับ อากาศทางภาคเหนือนะครับ มันจะเย็นๆหนาวๆครับ ไม่ค่อยชอบเลยครับ บอนสีไม่ค่อยโตครับ นี่ครับ ชายชนของเรา ดูหลอดใหม่ครับ แดงมาก ก็ มีคนถามผมมาเยอะนะครับ ทั้งคนรอบข้างนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆนะครับ คนรอบข้าง <laughs> ถามมาเยอะนะครับว่า เอ๊ะ เบิดชัย ลงทุนกับบอนสีนี่ ได้ขายบ้างหรือยังนะครับ ตอบเลยนะครับ ยังนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ขายสักต้นนะครับ เพราะว่า เราเป็นคนทุนน้อยนะครับ งบน้อยนะครับ เราไม่มีต้นแม่พันธุ์นะครับ เราก็เลยซื้อแต่ต้นเล็กๆนะครับ เอามาหวังตั้งเป็นแม่พันธุ์นะครับ ก็ตอนนี้แม่พันธุ์ของเราก็เริ่มโตกันแล้วนะครับ ก็ รออีกนะครับ ยังไม่ได้ผ่าหัวเลย ยังไม่ได้ทำจำนวนอะไรไว้เลยนะครับ ก็รอกันต่อไป ปลูกบอนสีต้องใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ ฝึกให้เราเป็นคนใจเย็นนะครับ จากคนใจร้อนนี่กลายเป็นคนใจเย็น รอไปก่อน โอ้ นี่ครับบอนสีของเรา เอ้ย ต้นนี้สวยครับ ต้นนี้เป็น นางฟ้านะครับ สวยมาก เนี่ยครับ ต้องเป็นหัดเป็นคนใจเย็นนะครับ รอไปก่อน รอ รอให้น้องโตแล้วเราค่อย ทำจำนวนเอานะครับ นี่ครับ ใจเย็นๆ พอมีคนถามเราก็ตอบ ใจเย็นๆ เพราะเราชอบนะครับ ชอบความสวยของเขา นี่ นี่เป็นบอนสีของผมทั้งนั้นเลย มีแค่นี้แหละครับ แล้วก็ มีลูกไม้เมล็ด ที่แยกไว้ ลูกไม้เมล็ดที่เราเพาะไว้แล้วก็แยกไว้ นี่ครับ โตเร็วมาก เออ ชุดนี้ถ้ามันโตแล้วมันสวยผมจะแบ่งขายนะครับ นี่ครับ โอ้ โตเร็วนะครับ ลูกไม้เมล็ดของผม โตเร็วมาก แล้วก็นี่นะครับ ที่เราเพาะไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแยกใส่กระถางนะครับ อันนี้ลูกไม้เมล็ดทั้งนั้นเลย ดูอย่างกับผักชี นี่นี่นี่ แล้วก็เป็นตู้นี้นะครับ ตู้อนุบาลของเรา นี่ โอ้ พรหมฤาษีต้นนี้ออกลูกแล้วนะครับ นี่ มีหน่อแล้วพรหมฤาษี อืม นี่ก็เป็นลูกไม้ที่ผมเพาะเมล็ดไว้นะครับ ชุดแรก
แล้วเตยรถชอบมา
นี่นะครับ ชุดแรก
หัวกันนัก
นี่ นี่แหละครับ มีแค่นี้แหละครับ อัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับ วันนี้ เบิดชัยบอนสี ลากันไปก่อนครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ สวัสดีครับ